มาถึงสกู๊ปแรกของเราในวันนี้นะครับ ขอเริ่มต้นด้วยข่าวคราวความเคลื่อนไหวของรางวัลอันทรงเกียรติอีกรางวัลหนึ่งนะครับสำหรับคนในวงการบันเทิงครับนั่นก็คือรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงนั่นเองนะฮะซึ่งคนบันเทิงที่ได้รับรางวัลนี้เนี่ยก็จะรู้สึกภูมิอกภูมิใจมากๆนะครับเพราะคิดว่า เป็นการตัดสินที่เหมือนกับใกล้เคียงแล้วก็จากนักวิจารณ์โดยตรงนะฮะซึ่งนักวิจารณ์ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่ามีหน้าที่วิจารณ์และมักจะติเป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดได้รางวัลจากเวทีนี้แล้วก็ถือว่าขลังมากพอดูเลยนะครับคุณผู้ชมเองก็อาจจะทราบไปบ้างแล้วนะครับว่ามีภาพยนตร์เรื่องไหน นักแสดงคนไหนผู้กำกับคนไหนที่ได้รับรางวัลไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้รายการเราขออนุญาตพาคุณผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศในการประกาศผลรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับเชิญตามเตาะไปเลยครับในบรรยากาศเชิญขยายเลยครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่งานประกาศรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ 23 ที่จัดขึ้นโดยชมรมวิจารณ์บันเทิงค่ะ ซึ่งในปีนี้ก็มีภาพยนตร์ไทยที่ผ่านการพิจารณารวมทั้งหมด 68 เรื่องด้วยกันค่ะ บรรยากาศหน้างานก็มีเหล่าคนบันเทิงมาร่วมงานกันมากมาย มีใครบ้าง เราไปพูดคุยกับพวกเขากันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับผู้กำกับและนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องเอาเธอมาจีบนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงๆเป็นครั้งแรกของพี่ที่ได้มาร่วมงานอะไรอย่างนี้เพราะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรก
ค่ะ มีเชียร์เรื่องไหนหรือว่าใครเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆก็เชียร์ทุกคนครับ ก็ทุกคนก็ตั้งใจทำงานอยู่แล้ว จนถึงมาถึงวันนี้ได้นะครับ
วันนี้ถ้าสำหรับผมเองในบรรดาภาพยนตร์นะ ผมบอกได้เลยว่าเรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากครับ น่าจะสุดยอดมาก เนื้อเรื่องดีมากคือคนมองว่าตุ๊กแกมันไม่น่าดูแต่จริงๆแล้ว มันเป็นหนังที่น่าดูมากๆอ่ะ
ทุกคนก็พี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นแหละ แต่ถามว่าเชียร์ใครเป็นพิเศษคืนนี้ขอเชียร์พี่ลีชาตะเมธิกุลละกัน เพราะว่าแกก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนเราทำหนังมาหลายเรื่องแล้วก็พี่ดีก็เป็นคนช่วยลำดับภาพ
พี่ลีคะมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ภาพยนตร์เรื่องภวังค์รักเนี่ยได้เข้าชิงรางวัลเยอะมาก 11 รางวัลเลยค่ะ
ก็ช็อกประมาณหนึ่งตื่นเต้นก็คือแค่ได้มาที่งานวันนี้แล้วก็ได้เข้าชิงก็ happy แล้วอะฮะครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับว่าจะได้หรือไม่ได้ ก็จะได้หรือไม่ได้น้องพิงก็รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยนะคะ ที่ได้เสนอชื่อค่ะ
อุ้ยดีใจมากยิ่งเป็นแบบสถาบันของชมรมวิจารณ์บันเทิงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยิ่ง คือสำหรับเราเรารู้สึกมันเป็นเกียรติที่ผู้ใหญ่เขามองเห็นเราแล้วก็แบบเหมือนเห็นในสิ่งที่เราทำแค่ได้เข้าชิงคือมันดีใจมากแล้วเราก็แค่อยากมาร่วมงานในทุกๆปีอยากมาแบบเจอเพื่อนๆในวงการหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้พี่ลีช่วยนิยามคำว่ารางวัลในความคิดของพี่ลีหน่อยค่ะ
ครับคือสำหรับผมจริงๆคือความสำเร็จของหนังเนี่ยมันตอนที่จบแล้วเราดูแล้วเรามีความสุขกับตัวหนังคือรางวัลมันเหมือนเป็นของหวานที่มาตบท้ายก็คือเรากินอร่อยแล้วเราอิ่มแล้วรางวัลก็คือสิ่งที่อร่อยที่ตามมาฮะ
คือจริงๆมันก็เหมือนแบบเป็นกำลังใจอ่ะสำหรับคนทำงานมันเป็นแบบการันตีว่าแบบเอ้ยเราทุ่มเทมายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ทำให้เราแบบหายเหนื่อยนะถ้าเกิดว่าเราได้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โดยในปีนี้ได้มีการแบ่งรางวัลออกเป็น 13 สาขาด้วยกัน และรางวัลพิเศษอีก 3 สาขานั่นก็คือ รางวัลเกียรติคุณแห่งความสำเร็จ ซึ่งทางสมาคมได้มอบให้แก่ เสี่ยเจียงสมศักดิ์เตชะรัตนประเสริฐ และคุณอมราอัศวนนท์รางวัลภาพยนตร์ไทยทำเงินสูงสุดในรอบปีได้แก่ ภาพยนตร์เรื่อง I Fine Thank You Love You และรางวัลภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมได้แก่ ภาพยนตร์เรื่อง The Master ค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลในค่ำคืนนี้ ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันของตุ๊กแกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตุ๊กแกรักแป้งมากเนี่ยคว้าไปหลายรางวัลเลยทีเดียวนะคะยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลที่ได้รับด้วยค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทั้งนักแสดงผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะครับที่ได้รับรางวัลอันน่าชื่นชมนี้ไปนะครับโดยเฉพาะกับภาพยนตร์เรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากนะครับที่กวาดรางวัลมากเป็นพิเศษสำหรับตัวผมเนี่ยผมคิดว่ามันเหมาะสมแล้วละครับเพราะว่าได้มีโอกาสได้ชมเหมือนกันนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ประทับใจมากๆครับกับวิธีการเล่าเรื่องแล้วก็บรรยากาศในหนังสมบูรณ์แบบจริงๆครับ